โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลวังหลวง ขอต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศติดตาม การดำเนินงานของสถานศึกษาตามนโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลวังหลวง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ แปด ตำบลวังหลวง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ บริหารงานโดย นางสุมาลัย เศรษฐวุฒิ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสบเตย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลวังหลวง โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลวังหลวง ประกอบไปด้วย ห้า โรงเรียนดังต่อไปนี้ หนึ่ง โรงเรียนวังหลวง มีครู สี่ คน ครูธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน และนักเรียน ยี่สิบเก้า คน สอง โรงเรียนบ้านหนองขามบ่อแก้ววิทยา ครู สาม คน ครูธุรการ หนึ่ง คน และนักเรียน ยี่สิบเก้า คน สาม โรงเรียนบ้านท่าเยี่ยม มีครูจำนวน สี่ คน นักการภารโรง หนึ่ง คน และนักเรียน สิบสี่ คน สี่ โรงเรียนบ้านคอกควายหนองแห้ววิทยา มีครูจำนวน หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน และนักเรียน หกคน ห้า โรงเรียนบ้านโพงาม มีครูจำนวน หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน และนักเรียนจำนวน หนึ่ง คน ตัวชี้วัดข้อที่ หนึ่ง การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย
การจัดการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลวังหลวง ได้จัดทำเล่มหลักสูตรประวัติศาสตร์ ที่เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา เพื่อนำมาใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน กิจกรรมหน้าที่พลเมือง โดยโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลวังหลวง ได้จัดกิจกรรมการเลือกตั้งประธานนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การใช้สิทธิเลือกตั้ง กิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับศีลธรรม โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลวังหลวง ได้สนับสนุนการเรียนรู้เกี่ยวกับศีลธรรม โดยได้นิมนต์พระอาจารย์เข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับศีลธรรมในโรงเรียน ทุกวันศุกร์ ทั้งยังมีกิจกรรมเข้าวัดฟังธรรมทุกวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระก่อนและหลังเลิกเรียน โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลวังหลวง ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการต่อต้านยาเสพติด โดยมีการจัดกิจกรรมการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เพื่อลดปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในสถานศึกษาและชุมชน และเพื่อให้เด็กและเยาวชน ประชาชนทั่วไปได้ทราบถึงโทษและผลเสียของยาเสพติด
ตัวชี้วัดข้อที่ สอง การส่งเสริมโรงเรียนคุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ทางโรงเรียนมีการผลิตปุ๋ยคอกหมักใบไม้แห้ง โดยนักเรียนมีส่วนร่วมลงมือทำทุกขั้นตอนในการผลิต ซึ่งจะนำปุ๋ยคอกหมักใบไม้แห้งมาใส่ให้พืชผักในโรงเรียน และแจกจ่ายให้นักเรียนนำกลับไปใช้ที่บ้าน ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมแหล่งเรียนรู้ของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้นักเรียนเน้นลงมือปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจในชิ้นงาน นำพืชผักที่นักเรียนลงมือปลูกมาประกอบเป็นอาหารกลางวัน นักเรียนได้รับประทานผักที่ปลอดภัยจากสารพิษ โครงการงานสู่อาชีพในสถานศึกษา ทางโรงเรียนมีการจัดตลาดนัดอาชีพ ปีการศึกษาละหนึ่งครั้ง เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกการหารายได้ระหว่างเรียน ลงมือทำด้วยตัวเองทุกขั้นตอน โดยมีครูเป็นผู้คอยให้คำแนะนำสนับสนุน เปิดโอกาสให้หน่วยงานภายนอก ชุมชน ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้หน่วยงานภายนอก โครงการยกระดับโรงเรียนขนาดเล็ก โดยใช้ต้นทุนศักยภาพชุมชนเป็นฐาน ซึ่งทางโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลวังหลวง ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด
ในด้านการขับเคลื่อนหลักสูตร โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลวังหลวง ได้มีการจัดประชุมคณะครูและคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา จัดทำเล่มหลักสูตรสถานศึกษาที่ปรับปรุงพัฒนาให้สอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ นักเรียนโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลวังห หลวง ระยะเวลาที่ใช้คือปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และผลลัพธ์จะเกิดขึ้นกับผู้เรียนโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลวังหลวง ภาพกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับการนิเทศติดตามประเมินผลการใช้หลักสูตรเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนของครูให้เกิดประสิทธิภาพ เพื่อสร้างความมั่นใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและกิจกรรมเสริมหลักสูตรแก่ครู เพื่อปรับปรุงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้น
งานระบบประกันคุณภาพการศึกษา มุ่งเน้นการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาเป็นสำคัญ โดยสถานศึกษาดำเนินงานตามมาตรฐานการศึกษา มีการประเมินตนเอง ผ่านรายงาน เอส เอ อาร์ และนำผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง จากการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลวังหลวงอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้สถานศึกษามีระบบคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง มีความพร้อมในการรับการประเมิน สามารถผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกตามเกณฑ์ที่กำหนดทั้ง ห้า โรงเรียน รวมทั้งนำข้อเสนอแนะไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ ห้า ห้องเรียนคุณภาพด้วยการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและปัญญาประดิษฐ์ ส่งเสริมให้ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้คิด วิเคราะห์ และลงมือปฏิบัติจริง เพื่อสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่มีคุณภาพและมีความหมายต่อผู้เรียน ควบคู่กับการจัดการเรียนรู้เชิงรุก จะมีการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่และปัญญาประดิษฐ์ เป็นเครื่องมือสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมเพิ่มความหลากหลายของสื่อและกิจกรรม และพัฒนาทักษะที่จำเป็นของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา
การส่งเสริมการอ่าน ให้เป็นวิถีปฏิบัติเพื่อผู้เรียนค้นหาและพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้อย่างต่อเนื่อง ให้ผู้เรียนมีนิสัยรักการอ่าน เกิดความรู้ และเป็นการแก้ปัญหา พัฒนาการด้านการอ่านและการเขียนของนักเรียน ดำเนินการ ส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่านและการเขียน แก้ปัญหานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ที่มีปัญหาการอ่านและเขียนไม่ได้ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น ให้นักเรียนตระหนักเห็นถึงความสำคัญของภาษาไทย และการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง ผลลัพธ์ที่ได้ นักเรียนทุกคนเข้าร่วมโครงการอ่านได้ลายมือสวย นักเรียนร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีนิสัยรักการอ่านและการเขียน นักเรียนร้อยละ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีพัฒนาการด้านการอ่านและการเขียนที่ดีขึ้น ผลการประเมินความสามารถในการอ่านและเขียนของทั้ง ห้า โรงเรียน ปรากฏว่า อยู่ในระดับดีมากทุกโรงเรียน
ตัวชี้วัดข้อที่ เจ็ด ส่งเสริมการจัดการศึกษาตามศักยภาพผู้เรียนรายบุคคลสู่ความเป็นเลิศ และพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ มีการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล กำหนดแนวทางการเรียนรู้ พัฒนาการ และเป้าหมายรายปีที่ชัดเจน เพื่อให้นักเรียนได้รับการศึกษาที่เหมาะสมเฉพาะบุคคล งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน เพื่อมุ่งพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ ส่งเสริมให้นักเรียนเล่นกีฬา เพื่อเป็นการพัฒนาร่างกายให้แข็งแรงเหมาะสมกับวัย ให้นักเรียนรู้จักแพ้ รู้จักชนะ รู้จักอภัย
การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อาร์ ที เอ็น ที และ โอเน็ต เป็นภารกิจสำคัญของสถานศึกษา ซึ่งคุณภาพของผู้เรียนเป็นเป้าหมายสำคัญของการจัดการศึกษา การดำเนินการ พัฒนาผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามหลักสูตรสูงกว่าที่สถานศึกษากำหนด พัฒนาผู้เรียนให้มีคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบระดับชาติ สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ
โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลวังหลวง ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมานิเทศติดตาม เยี่ยมชมโรงเรียนของเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ